สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โน พาทุกท่านมารับชมกับที่ดินนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ ในคลิปนี้ก็อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะทุกท่าน เป็นบ้านพร้อมที่ดินในเขตของอำเภออู่ทองนะคะ ในตลาดอู่ทองนะคะ ทุกท่านบนพื้นที่ขนาด ยี่สิบสี่ ตารางวาค่ะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ อยู่ในอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ราคานะคะ หนึ่งล้านสี่แสนบาทค่ะทุกท่าน มีน้ำ มีไฟฟ้า อยู่ในพื้นที่ของเขตที่มีความเจริญนะคะ สมบูรณ์ดีเนาะ สาธารณูปโภคครบครันเดินทางสะดวกสบายนะคะทุกท่าน เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ ฟรีค่าโอนนะคะ มีของแถมด้วยนะคะทุกท่าน ฟรีโอน ฟรีแอร์สองตัว เคาน์เตอร์ครัว เครื่องทำน้ำอุ่น มุ้งลวด เหล็กดัด และผ้าม่านนะคะทุกท่าน ณ ตอนนี้นะคะ ก็เจ้าของยังพักอาศัยอยู่นะคะ ก็จะมีสัมภาระค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ แต่ก็รวมๆแล้วบ้านก็สภาพดีอยู่นะคะทุกท่าน หนึ่งล้านสี่แสนบาทนะคะ ราคานี้ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อไปคุยรายละเอียดและนัดดูบ้านกันก่อนได้นะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะทุกท่าน เป็นช่องทางการติดต่อให้ติดต่อไปยังผู้ขายโดยตรงเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะอยู่ในเขตของชุมชนค่ะ อยู่ใกล้ตลาดอู่ทอง ใกล้วัด ใกล้โรงเรียน และใกล้สถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายสถานที่นะคะ ในของเขตอำเภออู่ทองนะคะ เช่น อยู่ใกล้โลตัสอู่ทอง สาม กิโลเมตร อยู่ใกล้โรงพยาบาลอู่ทอง ห้า กิโลเมตร อยู่ใกล้พระพุทธรูปแกะสลักหน้าผา สาม กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลวิภาวดีปิยราษฎร์ สอง กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภออู่ทอง หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อ่านรายละเอียดใต้คลิปพร้อมกับช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะ และนัดชมบ้านด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ JK โน ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ